นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยเชื่อว่าคำตัดสินล้มการเลือกตั้งของศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะยิ่งทำให้บ้านเมืองเกิดปัญหาความวุ่นวายไม่รู้จบค่ะ นายนรินทร์พงษ์จินาภักดิ์นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยล้มการเลือกตั้งของศาลรัฐธรรมนูญเนื่องจากเป็นการลิดรอนเสียงของประชาชนที่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งกว่า ยี่สิบ ล้านเสียง ยังไม่รวมกับผู้สนับสนุนการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยที่ถูกขัดขวางโดยม็อบประชาธิปัตย์ของนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏจนทำให้ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนหรือสมัครรับเลือกตั้งได้ นอกจากนี้คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญยังไม่มีความชัดเจนและเหมือนเป็นการเลือกปฏิบัติเนื่องจากไม่ยอมรับเหตุว่าที่ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปอย่างเรียบร้อยได้เพราะมีกลุ่มบุคคลดำเนินการขัดขวางการเลือกตั้ง
ข้อสำคัญที่สุด ประชาชนได้รับรู้ในสิ่งที่ องค์กรอิสระโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเมื่อวานได้ตัดสิน ยกเลิกโมฆะหรือว่า บอกว่าการเลือกตั้งไม่ชอบตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมันหมายถึงว่า เหยียดหยามและดูถูกคนทั้งประเทศดูถูกเสียงยี่สิบล้านคน ดูถูกการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตย เนื่องจากสิ่งต่างๆที่เห็นว่า ความขัดข้องหรือความไม่สำเร็จในการเลือกตั้งเนี่ย มันเกิดจากการที่มีผู้ขัดขวาง มีผู้ขัดขวางในกรณีที่ เริ่มตั้งแต่การไปใช้สิทธิ์เริ่มตั้งแต่การไปสมัครฉะนั้นวันนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเขียนอย่างนี้เนี่ย ไม่ได้ไปกล่าวอ้างและให้คนที่ขัดขวางต้องรับผิดชอบ
นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยยังเห็นว่าคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่เรื่องที่เหนือความคาดหมายเป็นการเดินหน้าไปอีกขั้นของกระบวนการโค่นล้มรัฐบาลจึงเรียกร้องให้ประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับวิธีการดังกล่าวแสดงออกด้วยการออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งให้มากที่สุดในการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นเพื่อแสดงพลังให้กลุ่มที่ชอบใช้อำนาจนอกระบบเห็นว่าประชาชนต้องการการเลือกตั้งภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
ต้องขอบคุณยี่สิบล้านเสียงที่ไปใช้สิทธิ์แต่เมื่อเราดูกันจริงๆแล้ว มีมากกว่ายี่สิบล้านเสียงนะครับเพราะว่าบางส่วนถูกขัดขวางบางส่วนกลัวพยันตรายถ้าเปิดกันจริงๆโดยไม่มีการขัดขวางเนี่ยประเทศไทยวันนี้ต้องมีการเลือกตั้งมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยที่สุดไม่ใช่ยี่สิบล้านเสียงต้องมีอย่างน้อยสัก สามถึงสี่สิบ ล้านเสียงฉะนั้นวันนี้ฝากประชาชน ขอบคุณที่ใช้สิทธิ์ในระบอบที่เรามีอยู่จริงแล้วก็อย่าท้อครับเพราะว่ายังมี หน่วยงานต่างๆและในองค์กรต่างๆที่ยังเห็นประชาธิปไตยอย่างคณะนักศึกษาต่างๆเมื่อวานนี้ก็เอาผ้าดำไปคล้องที่ศาลรัฐธรรมนูญเอาผ้าดำไปคล้องที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั่นเห็นว่านักศึกษาซึ่งเป็นอายุอายุสิบแปด สิบเจ็ดยังเห็นว่าการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ชอบและขัดกับหลักกฎหมายทั้งสิ้นก็ฝากว่าใจเย็นๆแล้วต่อสู้กันต่อไปนะครับ
อย่างไรก็ตามคาดว่าหลังจากนี้แม้ว่าจะมีการเลือกตั้งใหม่เกิดขึ้นแต่ปัญหาความขัดแย้งยังคงยืดเยื้อต่อไปเพราะท่าทีของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระหลายองค์กรแสดงให้เห็นว่ากระบวนการที่ไม่เป็นประชาธิปไตยกำลังเดินหน้าเพื่อไปสู่เป้าหมายโดยไม่สนใจความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประชาชนและประเทศชาติ